สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการปอกเปลือกและวิธีการหั่นบวบเหลี่ยมให้ดูนะคะ นี่ก็คือบวบเหลี่ยมนะคะ สามลูกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราตัดหัวตัดท้ายออกก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้มีดปอกนะคะ ปอกตามทางยาวของบวบแบบนี้ค่ะ หั่นเหลี่ยมของบวบให้พอดีกับมีดนะคะ แบบนี้ค่ะ ปอกไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดครบทุกด้านนะคะ วิธีการปอกก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แค่นี้ก็ปอกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปดูวิธีการหั่นบวบกันค่ะ วิธีการหั่นนะคะ ให้เราหั่นเฉียงๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็หมุนบวบค่ะ แล้วก็หั่นเฉียงๆแล้วหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ หมุนแล้วก็หั่น หมุนแล้วก็หั่น จนกระทั่งหมดครบทั้งลูกเลยค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการหั่นที่ร้านขายข้าวแกงนะคะ ร้านข้าวราดแกงเขานิยมหั่นกันแบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะหั่นด้วยวิธีอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีการปอกเปลือกและการหั่นบวบ เดี๋ยวเราไปชมกันคลิปหน้านะคะว่าบวบนี้จะไปทำเมนูอะไร หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ